เอาล่ะที่เราบอกที่สาธิตไปที่ให้โชว์แล้วได้บอกให้ดูเนี่ยนี่ค่ะเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูที่ทา แก้มเดี๋ยวดูนะคะ ทาให้ดูโชว์ให้ดู โชว์ให้ดูนี่ที่เราถือ แต่เรามือคนพิการเราก็ต้องใช้นะคะ แล้วก็ทำนี้ นี่ดูช้าหน่อยนะคะมือพิการแต่มือคนพิการนี่ นี่เห็นไหมอันนี้สีชมพู จะได้สวย เห็นไหมออกสีชมพูแล้วไม่น่าเชื่อเลยดูซะนี่ นี่เฮ้ย มันเป็นไม่ได้ ต้องเป็นได้สิเดี๋ยวไอ้ขั้น